เชิญครับเชิญเปิดประชุมครับ
กรรมการนโยบาย อี วี แห่งชาตินะครับเป็นครั้งแรกของปีนี้นะครับขออนุญาตไปตามวาระนะครับเรื่อง ท่านประธาน อี ออกครับผมเรื่องที่สองเรื่องรับรองรายงานการประชุมครับขออนุญาตรับรองรายงานการประชุมครับ เรื่องเพื่อทราบมีสามเรื่องนะครับขอรายงานสั้นๆเป็นกรรมการเพิ่มเติมในชุดนี้นะครับซึ่งท่านก็คงจะได้เข้ามาช่วยในเรื่องของการพัฒนาเทคโนโลยีแล้วก็การเตรียมพร้อมบุคลากรถัดไป วาระที่ สามจุดสอง นะครับเป็นความคืบหน้าในการส่งเสริมอุตสาหกรรม อี วี คือทำให้เกิดการลดมลภาวะทางอากาศแล้วก็นำไปสู่การให้ประเทศไทยเป็นฐานการผลิต อี วี ของโลกนะครับสำคัญไปจนถึงการให้บริการสถานี charging นะครับแล้วก็การสนับสนุนให้เกิดการใช้ อี วี ในประเทศหวัดนะครับ ในส่วนของ Bus and Truck มีสามโครงการแบตเตอรี่มีสามสิบกับในส่วนที่เป็นแบตเตอรี่ High Density สำหรับห้องอุตสาหกรรมต่างๆด้วยนะครับ นอกจากอื่นๆอีกยี่สิบโครงการแล้วก็มีตัว Charging Station อีกสิบสี่โครงการ เป็นแบบ Quick Charge เนี่ยมากกว่า ห้าพัน หัวจ่าย เงินลงทุนของปีนะครับเดือนพฤศจิกาเนี่ยประมาณเกือบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดือนธันวา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คือส่วนหนึ่งอาจจะมีงานมอเตอร์โชว์ด้วยแล้วก็มาตรการ อี วี เปอร์เซ็นต์ ค่อนข้างจะสูงมาก ในส่วนมอเตอร์ไซค์มี สองหมื่น กว่าคันเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสองห้า เท่านะครับแต่สัดส่วนกับมอเตอร์ไซค์ทั้งหมดเนี่ยยังน้อยอยู่อยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะกว่านะฮะอยู่ที่ประมาณสัก ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์
เหตุผลที่มอเตอร์ไซค์ยังน้อยอยู่เพราะว่าเรื่องของ infrastructure บอกว่า รถไฟฟ้าขึ้นมาเนี่ย หกจุดห้า เท่าเนี่ย ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แต่ว่าออโต้โชว์ครั้งล่าสุดเนี่ยยอดจองรถไฟฟ้าเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
แสดงเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ขึ้นไปเรื่อยเพราะจองนี่ก็ยังไม่ deliver ถ้าเกิด deliver แล้วก็น่าจะสูงขึ้นอีก
ใช่ครับ ครับอันนี้เรานับที่วันจดทะเบียนครับ
ครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยว จะได้ให้คนที่มีส่วนร่วมในการ develop infrastructure เนี่ยทราบตรงนี้ให้ชัดเจน
ที่ บี โอ ไอ อนุมัติโครงการแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะเริ่มผลิตในปีนี้หรืออย่างช้าก็เป็นต้นปีหน้านะครับ